สวัสดีครับเพื่อนๆในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กครับ ที่นี้เป็นอีกหนึ่งที่นะครับผมที่ผมนำพามาเที่ยวมาดูนะครับที่นี้ประมาณสามไร่นะครับ อยู่ในเขตของตำบลแช่ช้างครับอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่สามไร่ ที่ติดถนนครับผม ติดถนน ห่างจากถนนสายเชียงใหม่ลำพูนครับสนามกอล์ฟครับประมาณ ห่างจากถนนสายเชียงใหม่ลำพูนนะครับห้าสิบเมตรครับ นู่นแหละครับ ที่รถสิบล้อกำลังเข้ามานั่นนะครับ
ตั้งแต่จุดนี้ไปถึง
พื้นที่หน้ากว้างจุดนี้นะครับประมาณ แปดสิบกว่าเมตรครับ
อืมเนี่ยตรงมีรั้วน่ะ
ตรงที่มีรั้วเสาหินนั่นแหละครับถึงตรงมุมนู่นครับ
ต้นตาลนั้น ถึงฝั่งโน้นต้นกล้วย
ต้นคอย ต้นกล้วยต้นคอยนู่นนะครับ แล้วก็ความยาวความลึกนะครับ
มีลำไยประมาณสิบกว่าต้น
ความลึกก็
เท่าๆกันละเป็นสี่เหลี่ยมเลยสี่เหลี่ยมจัตุรัส
เท่าๆกันนะครับ เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสครับสามไร่ ลำไยประมาณมีลำไย พันธุ์อีดอครับ ประมาณสิบกว่าต้นครับ สิบกว่าต้น ปลูกสร้างบ้านได้เลยครับผมน้ำไฟฟ้า พร้อมครับ ถนนไม่ใช่ถนนลูกรังนะครับถนนนี้เป็นถนนคอนกรีตครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเนื้อเนื้อที่ภายในนะครับ ที่ ตรงจุดนี้นะครับห่างจากซุปเปอร์สายเชียงใหม่ดอนจันทน์นะครับ ประมาณ กิโลครึ่งครับ นี่ปลูกพริก ปลูกอะไรกันครับ ปลูกเล่นๆครับเอาไว้กินภายในครัวเรือนครับ ห่างจากดอยครับหรือว่าภูเขาครับประมาณกิโลหนึ่งครับ ท่านที่ชอบเดินป่าหรือว่า ชอบ แคมปิ้งครับ คงจะชอบมากครับ ภูเขาสวยมาก ตรงภูเขาจุดนั้นนะครับเป็นที่ที่ของอ่าสนามกอล์ฟ เชียงใหม่นะครับ ไปสนามกอล์ฟเชียงใหม่ตรงจุดนั้นแหละครับผม
ไอ้ แนวภูเขาเลย
นี่นะครับพื้นที่
กี่เดือนอีกสักกี่วัน หนึ่งคนนั้นเฝ้า
มองเนี่ยภูเขาเลย